ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับ และก็ท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ และมีที่ใจรักในการตกปลาแล้วครับผม กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมยอด NK Fishing กาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ผมกับพานามาตกปลานะครับผมในการตกผมก็เป็นตกชิงหลิวครับผมนี่ตอนนี้ผมก็ จัดของจัดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้กับพิเศษมากครับผมเล่น2ขั้นครับมื้อนี้ เป็นระยะ54กับ45นะครับผมจะลองเล่น2ขั้นลองเบิ่งนะครับ สภาพไม้นะครับก็เป็นไม้ขึ้นลำเปล่าของผมครับผม มองเก้าแล้วครับมองที่ผมเคยมาเล่นครับผม ไม้ขึ้นลำเปล่านะครับผมนี่ครับ สภาพไม้ครับผมนี่ ครับนะไม้ขึ้นลำเปล่าครับผม แต่หลังจากที่ผมได้มา ล่องหลายคลิปแล้วครับผมกับส่วนมากกับปลานกเขา ปลากี่ปลากระมังครับผมเขานะครับแล้วมื้อนี้ผมลองมาตามล่าปลานกเขาบ้างครับผม กับรู้ว่าจะมีปลานกเขาเขามาบ่ครับผม เดี๋ยวเหยื่อที่ใส่ในการตกมือนี้นะครับก็เป็นเหยื่อพี่หาเหมือนเดิมครับผม เหยื่อพี่หานะครับผมฝากติดตามผลงานนั้นนะครับ โอเคครับก็ ก่อนไปรับชมในการตกปลาก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลานะครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับผมก็ต้องขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาไปตกปลากันครับตอนนี้มาถึงไม้ประมาณ6 โมงเลยครับผม ตอนนี้ผมก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ที่เหลือเราก็ไปตกปลาครับตอนนี้ก็มีเวลาหน่อยครับผมจะไปติดตามรับชมผลงานครับว่าจะมีใส่ให้นาๆได้รับชมบ่ครับผม โอเคครับผมลุยกันเลยครับผมไป เอาละครับ ปลานกเขาครับผม แต้มแรกครับนั่นนะ ปลานกเขาครับมาแล้ว แต้มงามครับ ครับผม ปลานกเขาครับ เล่นปลาใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ปลากระมังครับผม มาแล้วกระมัง มังใส่น้ำมัน ปลามาปล่อยครับผม ปลาที่ตกได้จากเขื่อนครับ ปลานกเขา ปลากระมัง ปล่อยกันครับผม นี่ ไป ไปตก ไปแล้ว บ่ตายครับ หลอด หลอด บ่ตายแล้ว อีกตัวหนึ่ง ไป ไปรอด ไปแล้ว บ่ไป บ่ไป ไป หาเล่นอยู่ ไป ไปแล้ว